สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MoonTalez นะครับผมก็วันนี้อยู่กับคอนเทนต์รีวิวเนาะแต่วันนี้มาแปลกเพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวการ์ดหรือจี้กันนะครับผมแต่มารีวิวเป็น meta นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่อง meta ที่ฮอตฮิตที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ meta สกายแลนด์นั่นเองเนาะ ซึ่งเป็น meta สาย victory จบไวไม่ง้อจี้เยอะไม่กลัวขังวิกครับผม แล้วก็สำหรับผู้เล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมวันนี้ก็มีข้อมูลของ Skyland มาฝากด้วยครับผมเพราะว่าอีกไม่กี่อัปเดตมันก็จะเข้าไทยแล้วนะครับผมสำหรับแผนที่นี้เนาะ แล้วก็มี skill ของซิริอุสกับพิวเกาหลีด้วยครับผมก็สามารถไปหาอ่านกันได้คลิปหรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับผมว่า Skyland คืออะไรครับไป มาครับผมก็มา talk เกี่ยวกับ Skyland กันนะครับผมก็เรียกง่ายๆเลยเนาะก็คือมันก็คือขั้นกว่าของ landmark นั่นเองเนาะก็คือเราสามารถสร้างได้ต่อจาก landmark นั่นเองครับผม แต่จะสร้างได้เฉพาะกับแผนที่ที่มีฟีเจอร์ Skyland เท่านั้นนะครับผมซึ่งปัจจุบันมีแค่1แผนที่เนาะแต่ในอนาคตน่าจะมีเพิ่มมาอีกแน่นอนครับผม Skyland ต่างจาก landmark ยังไงนะครับผมคือเมื่อเราอัปเกรด Skyland เนาะมันจะเพิ่มค่าผ่านทางให้เลย80เท่าครับผม และจะไม่สามารถขโมยตัวคูณได้นั่นเองครับผมและเราจะได้รับเอฟเฟกต์ป้องกันการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของทุกชนิดและการสลายทั้งหมดครับผมก็คือทาสีไม่ได้สลายไม่ได้นั่นเองครับผมและอีกหนึ่งอย่างคือฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถติดตั้งหรืออัญเชิญสิ่งของต่างๆรวมถึงสร้างบล็อกเอฟเฟกต์บน Skyland ของเราได้นั่นเองครับผม เฉพาะกับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมถ้าเป็นบล็อกเอฟเฟกต์หรือเป็นสิ่งติดตั้งของฝั่งเราเนาะก็สามารถติดตั้งได้ตามปกติครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการสร้าง Skyland นะครับผมปัจจุบันมีทั้งหมด4วิธีครับผมวิธีที่1คือสร้างโดยตรงเมื่อมาถึง landmark ของฉันครับผมแต่จะมีข้อยกเว้นคือเมื่อมาถึง landmark ของเราแล้วใช่ไหมแล้วมันมี skill เลือกย้ายของเราที่แสดงผลเนาะเมื่อเราตก landmark จะต้องทำการเลือกย้ายหรือยกเลิกให้เสร็จก่อน pop-up ก่อสร้าง Skyland จึงจะขึ้นมาครับผม สำหรับข้อที่2ครับผมคืออัปเกรด landmark ให้เป็น Skyland ผ่านจุดสตาร์ทโดยตรงครับผม และในข้อที่3ข้อนี้สำคัญมากครับผมเพราะมันเกี่ยวข้องกับ meta ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในวันนี้อย่างมากครับผมคือการอัปเกรด landmark ณจุดที่ฉันยืนอยู่โดยไม่ผ่านการก่อสร้างครับผมก็คือแบบถ้าเราก่อสร้างแล้วมันมี skill อัปเกรด landmark อัตโนมัติแบบนี้ pop-up Skyland จะไม่ขึ้นมาให้สร้างครับผม แต่ถ้าเป็นพวกแบบ skill แบบ double แล้วอัปเกรด landmark อย่างพื้นที่ที่ตกอย่างเงี้ยครับผมแบบนี้จะถือเป็นการอัปเกรด landmark โดยไม่ผ่านการก่อสร้างเนาะนึกออกไหมคือแบบ landmark มันโผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะจุดที่เรายืนอยู่โดยที่เราไม่ได้ก่อสร้างเนาะ แบบนี้ pop-up สกายแลนด์จะขึ้นมาให้เราก่อสร้างเลยครับผม ซึ่งนั่นก็เช่นเดียวกับพวก บล็อกน้ำกระเซ็นหรือบล็อกน้ำแข็งเนาะ เพราะว่าเราตกโดยไม่เราตกแบบไม่ต้องก่อสร้างอะไรเลยอะมันอัปเกรดแลนด์มาร์คให้เราเลยเนาะ มันทำให้เราสามารถอัปเกรดสกายแลนด์ได้เลยนะครับผมก็เป็นวิธีการสร้างสกายแลนด์ลัดที่ดีมากๆเลยครับผม สำหรับวิธีสุดท้ายนะครับผมคืออัปเกรดสกายแลนด์ระยะไกลครับผมด้วย skill การ์ดหรือจี้ สำหรับข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับสกายแลนด์นะครับผมคือเวลาเราอัปเกรดสกายแลนด์นะครับผมจะถือเป็นการก่อสร้างด้วยเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้น skill ที่เป็น skill เมื่อก่อสร้างแล้ว ต่างๆนานาครับผมก็สามารถแสดงผลได้เนาะ ทำให้มันไป combo กับ skill เมื่อก่อสร้างแล้วสามารถเลือกหน้าหลังแล้ววิ่งไปได้ของพวกฮิลด้าอะไรพวกนี้นั่นเองครับผม ทำให้เราสามารถอัปเกรดสกายแลนด์ได้รัวๆเนาะครับผมจึงเกิดเป็น meta อัปเกรดสกายแลนด์ขึ้นมานั่นเองครับผม สำหรับข้อควรระวังเกี่ยวกับสกายแลนด์ก็คือสกายแลนด์จะไม่นับเป็นแลนด์มาร์กนะครับผมเพราะฉะนั้น skill ตกแลนด์มาร์กทั้งหมดคือจบเห่ทันทีครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับสกายแลนด์ที่ควรรู้เนาะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันดีกว่าครับผมว่า meta สกายแลนด์เนี่ยเล่นยังไงบ้างเนาะไป มาครับผมก็สำหรับตัวละครที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้ก็จะมีซิริอุสมีพิลแล้วก็มีฮิลดาครับผมซึ่งตัวแรกที่เราจะพาไปกันก็คือซิริอุสนะครับผมป้า เดี๋ยวเราไปในอันนี้กันก่อนนะครับผม First League เนาะเพราะว่า First League ชนะง่ายกว่าเดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบกันด้วยครับผมว่า First League กับ Champion League อันไหนน่าเล่นในตัว meta สกายแลนด์มากกว่ากันเนาะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจชื่อเล่นเนาะบอยคอตซี <laughs> โกรธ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 มันไม่แจกหินเพชรเนาะแต่ว่าเขาเอากล่องหินเพชรมาแจกในไอ้นี่แล้วเนาะก็แต่มันแจกถึงวันที่15เองอะมันจะไปพอใช้สอยอะไรวะ ทำเว้นแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ไปเดี๋ยวเราถอยหลังไปนะครับผมไป อันนี้พยายามประหยัด skill เคลื่อนย้ายให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่ามันจำกัด แต่ว่าข้อดีของโหมด First League ก็คือมัน ใช้แค่5 Skyland ในการชนะเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเรา save อันนี้เอาไว้ก่อนพี่โอเค skill ป้ายดักมาแล้วเนาะชึบ นี่ไง skill ป้ายดักก็จะช่วยให้เราแบบประหยัด skill เคลื่อนที่ของซิริอุสอะ ไอ้ skill เลือกเดินใช่นั่นแหละ ชื่อป้ายนี่ จะชนะแล้วเนี่ยชนะแล้วชนะชัวร์แล้วตอนเนี้ย ตามไป นี่เลย แล้วก็อัปเกรดสกายแลนด์ไปจบไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม แต่สำหรับตัวซิริอุสนะครับผมแนะนำว่าควรเอา skill ที่แบบตกเมืองหรือได้ marble หรือว่าเบิ้ลเราได้ marble ไปด้วยครับผม เพราะว่า เคยลองเล่นแบบไม่มีพวก skill พวกนี้ดูแล้วแบบ มัน เขาเรียกว่าไงเงินหมดก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นพริวนะครับผม ก็ใส่จี้อันนี้ไปทุกอันเลยเนาะ เพราะว่านั่นแหละการไอจี้ปืนฉีดน้ำไม่ออกด้วย เพราะว่ามันก็นั่นแหละมันชอบเล่นตลกกับเราเว้ย มา เหมือนเดิมนะ อย่าไปสนใจชื่อเล่น เพราะ <laughs> ลืมเปลี่ยนชื่อกลับว่ะ โอเค เจอบอทลิงอีกแล้ว ก็รีวิวง่ายๆเนาะ First League ก็ชิวๆอ่ะ แต่เดี๋ยวไปไอเนี่ย ไปซีเอ้ยไม่ใช่ season server ไปแชมเปี้ยนลีกปุ๊บ ไป เพราะว่าจี้การ์ดอ่ะ ต้องออกแบบแทบจะพลาดไม่ได้เลยอะเรียกได้ว่า ไปครับ เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้เนาะ นี่ ชืบโอเค สวย เอ๊ะแต่ตานี้เราไม่ได้เอา โอ้ชิต <laughs> ดีแหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราวางป้ายดัก skill ทอยต่อได้โปรด โอเค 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 ดวงสมพงษ์กันอยู่เนาะ นี่ ชืบเรียบร้อย สำหรับพิวกับฮิลด้ามันจะดีตรงที่ว่า skill ทอยต่อมันนะไม่ขึ้นกับเงื่อนไขอะไรเลยไง คือแค่จบ turn ปุ๊บมันก็มีโอกาสทอยต่อได้เลย ไม่เหมือนกับของซิริอุส คือของซิริอุสอะเราใส่หมวกไอ้นี่ไปใช่ป่ะ หมวกไอ้หมวกเต่าทองอะแล้วมันต้องแบบตกเมืองถึงตกเมืองเท่านั้นอะถึงจะทอยต่อ มันก็เลยเรียกได้ว่ายังไงอะมันยากกว่าเนาะ โอ้ชิตแบบมีนะ เดี๋ยว นี่เราได้เริ่มก่อน เราได้เริ่มก่อน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อันนี้เราไม่ได้ใส่นี่มาเนาะ จี้เนี้ย อันเนี้ยที่ใส่มาเพราะว่ามีออฟเบิลตาแรก <laughs> ก็เป็นแนวทางให้ คนดูเนาะ เพราะว่าแบบ มันเล่นได้หลากหลายอะ meta เนี้ยมันไม่ขึ้นกับจี้เท่าไหร่ <laughs> โอ้ซื้อขี้มูกแล้วเป็นหวัด ชืบ โอ้ my god อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละไม่สนุกละ มา เราต้องลุ้นให้ skill ออกเนาะ โอ้เย่แล้ว เราเผลอเลือกเดินไปเนาะ ไม่เป็นไร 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 เรียบร้อย ก็ชนะไปอย่างง่ายๆเนี่ย ชนะ3ตาติดแล้ว โอ้โห ไม่แพ้เลย ก็3ตัวละคร3ตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครหลักใน meta นี้เลยเนาะแต่คนส่วนใหญ่เขาจะเล่นซิริอุสกันอะอย่างใน top serv เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ซิริอุสไม่ใช่แบมิน่าซิริอุสไม่ใช่อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดีใจเย็น เอ้ยซิริอุสหายไปไหนเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไงซิริอุสเนาะแต่เขาจะเล่นเป็นไอตัวค้อนอันนี้ด้วยซึ่งวันนี้ผมไม่มีไง แต่ไอค้อนตัวนี้มันก็ต้องวัดดวงพอสมควรเนาะเพราะว่าแบบมันต้องไปตกมันต้องเวลาสุ่มเมืองอะเนาะมันต้องไปตกตรงไอ้พวกบล็อกสเปรย์ไอ้บล็อกน้ำกระเซ็นอะไรพวกเนี้ยมันถึงจะแบบ combo ไม่งั้นก็ คือเอาจี้อะไรมาแค่นั้นเลย ไม่มีประโยชน์ ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันในแชมเปี้ยนนะแชมเปี้ยนลีกดูเนาะ โอ้เกือบผิดแผนที่ <laughs> มา ชื่อไป สำหรับ โหมด First League กับ Champion League นะที่ต่างกันก็คือใน First League เนาะอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนาะแค่5 Skyland ก็ชนะได้แล้วแต่สำหรับ Champion League นี้เราต้องการ7 Skyland เนาะครับผม ก็ยากขึ้นไปอีกเนาะ มา คนแรกนะเวลาอยากเริ่มคนแรกอะไม่ได้หรอก เอาถก อันนี้ก็ปล่อยให้เขาทอยไปเนาะชิวๆ ชิวไหมอะไม่รู้เหมือนกันสไปก้าไม่มี costume เนาะ <coughs> โอ้ย้ายไปเอ๊ะทำไมเขาไม่มาตั้งช่างเถอะไม่อยากรู้ก็ได้ <laughs> โอเคตอนนี้ก็เป็นอ๋ออันนั้นมันโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เนาะชึบ ออกไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูไม่ออกใช่ปะโอ้โห เอาละครับมา เบิ้ล12ไป นี่แหละนี่แหละ ได้โปรด double สูตรอย่าเน่าออกมาฮึบฮึบ <laughs> ไม่ออกแล้ว skill เลยแล้วจะชนะยังไงวะเนี่ยเฮ้ย มาไม่เป็นไร12ไป ไม่มีโอกาสชนะแบบนี้แล้วแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี ชึบเดี๋ยว ตรงนี้ก็ได้ โอเค เอ้าทำไมเราไม่วางป้ายดักวะ แต่ถ้าสำหรับโหมดแชมเปี้ยนลีกเนาะป้ายดักก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้ไม่จำกัดเราใช้เลือกเดินเอาก็ได้ชิวๆทีนี้เราก็ต้องลุ้นให้อ๋อพ่อหนุ่มซิริอุสของเรา รอดพ้นจากการโจมตีทั้งปวงเนาะมา ชืบฮึบเฮ้ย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  เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่า ยังไงก็ไม่ชนะแล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่ชนะแบบ one turn kill เนาะเพราะว่าแบบ เราพลาดแล้วอะ <laughs> เสียดายอะ เนี่ยโอ้ มา ต่อไปคือต้องลุ้นให้ ป้องกันการโจมตีออกรัวๆ อันนี้ก็วัดดวงกันละมา ชึบ โอ้ อู้พระสงฆ์จันทบุรี <laughs> อ๋อ จี้โคก็ว่าอยู่ เอ้าทำไม ไม่เป็นไรเว้ย สู้ดี สู้ดี กลัวอะไรมันน่ะ อ๋อ ทะลุกรงขังมาเลยก็นึกว่าจี้อะไรที่แท้ก็จี้ใจโลโค เออ ผ่านไปไปไป ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เราพลาดที่ไอจี้มันห่วยแตกตาแรก แค่นั้นเอง โอ้ ถ้าจี้ไม่ห่วยตาแรกเราก็ชนะไปแล้วนะเนี่ย เซ็งว่ะ มา ซิริอุสเหมือนเดิมเนาะ จนกว่าเราจะชนะ เพราะว่าเฟิร์สลีกอ่ะ อู้ เฟิร์สลีกชนะโคตรง่ายเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะ ถอดสมองเล่นแค่นั้นแหละ จะเห็นได้ว่าในแชมเปี้ยนลีกก็คือไม่มีใครเอาซิริอุสมาเล่นกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า นั่นแหละ มันติดแลนด์มาร์กอ่ะ คือเขาปรับใหม่แล้ว ตอนแรกมัน6 ไม่ใช่ตอนแรกดิ มันตอนอีเวนต์อ่ะมัน6 แล้วคราวนี้เขาปรับใหม่เป็น7แล้ว ชื่อป้าย ตานี้ skill จงสมพงษ์กับซิริอุส มา ฮึบ ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่ ชึบ โอเค เบิ้ลไป เบิ้ล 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 โอเค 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 เบิ้ลอยู่ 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 อู้เสียววะ <laughs> ชึบ นานไง เน่าแล้ว โอเค คือ skill ตอนนี้เราเน่าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปตรงนี้ ชึบ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ฟึบ โอเค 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 ตอนนี้เป็นอันที่5แล้วเนาะ 5 5 เอ้ย ลุ้น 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 skill เดิน ไอ้ skill เรียก skill อะไรนะ skill วิ่งไหม อันนี้น่าจะวิ่งนะ วิ่งต้องออกนะ ฮึบ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จบ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักตาหนึ่งก็ได้เนาะ เพราะว่า มันติดลมอ่ะ <laughs> มาครับ ไป เจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบมบิน่า ตอนนี้เบื่อแบมบิน่ามาก เล่นเองยังเบื่อเลย <laughs> มันไม่มีอะไรเลย มันเล่นก็ เวลาเจอกันเองอะโคตรน่าเบื่อเลยบอกตรงๆไม่สนุกอะมันดูแบบ skill เวลาเจอตัวอื่นอะสนุกแต่เวลาเจอกันเองอะโอ้มันเล่นยากอะไม่พลิกไปล้มก็ต้องแบบพึ่งแปนเดทเอาเอาละครับมูลโบลาไม่ออกเยี่ยม รักนะไอช้างเวน <laughs> มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีไอจีนี้อยู่เบิ้ล พึ่งไม่ได้จริงพึ่งไม่ได้โอ้โห ขนาดนี้เลยหรือ โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ 70% อันนี้ 70% อันนี้ เท่าไหร่นะอยู่ในนี้อันนี้ 90% โอ้ยรักเราจริงๆเนาะเกมนี้ มา ไป ชึบ ทำไมเนาะทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ชิต เดี๋ยวเรา สร้างไปออกโอเคโอเคโอเค เอาสักสี่ที่ก็ได้มา แม่งเอ้ยถอยต่อไม่ออก3 อันเองโอ้โหเอาอะไรไปชนะเขาวะเนี่ย เอ้ย เขามีจี้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เขาไอ้นี่เราได้ด้วยนะเนี่ยปิดผนึกเคลื่อนย้ายจบแล้วจบแล้วตอนเนี้ย พึ่งดวงเอาแล้วกัน เอ๊ะแต่ว่าลืมไป skill อัญเชิญดาวหางของเรามันได้เอฟเฟกต์ชำระล้างด้วยเนาะก็ โอเคโอเคโอเคมีลุ้นมีลุ้น อ๋อลืมไปเนาะเราก็ไม่มี skill ไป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  ไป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  เฮ้ยตายเนี่ยจี้ต้องช่วยเราแล้วนะเว้ยไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว ชื่อพอเขาเริ่มก่อนเนาะ
A few moments later.
โอเคมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราวางดาวไว้ตรงนี้ มุนโบลาออกโอเค12ไปตรงนี้ก็ได้โอ้ยเซ็งว่ะ ออกนะได้โปรด skill ได้ ไปไหนก็ไปเถอะ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมี โอกาสอยู่เนาะ ฮึบโอเคโอเคโอเค ฮึบโอเค ได้อยู่ มุนโบลาไม่ออกใช่ไหม โอเคดีไม่ต้องออก <laughs> มา ได้โปรด skill สร้างได้โปรดโอเค ได้โปรดทอยต่อได้โปรดทอยต่อ นี่แหละครับข้อเสียเนาะก็ พอเหอะ อุ้ยเฮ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 ้ยมีหวังปะ มีหวังปะฝ่ายตรงข้ามเบี้ยวอ่ะเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามเบี้ยว เฮ้ย ขอให้ทอยต่อไม่ออกสาธุ ขอให้ทอยต่อไม่ออก ได้โปรดมารับรู้ความเจ็บปวดเดียวกับเรา เดี๋ยวนี้ ชืบโยนระเบิดไป โอ้ย ดีจังเนาะ skill ฝ่ายตรงข้าม ที่ของเราอ่ะ ที่ของเราอ่ะเน่าทุกอย่าง มีหวัง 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 ตานี้มีหวังบอกเลย โอพระสงฆ์ โอพระสงฆ์จันทบุรี ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย รอดมา เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ โอ้ย เอาตรง เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก็ได้ ชึบ โอเค โอเค เหลืออีก2ที่เนาะ มา โอเค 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 ชนะแล้วแหละ ชนะแล้วแหละ ชึบ ไม่ออกก็ไม่ง้อวะ มา เรียบร้อย
每次都想装作很倔强。
โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วป่ะ โห จะได้แล้วว่า โอ้ เล่นเพลินไปหน่อยไม่น่าเลย โอ้ กำกำกำ เดี๋ยวเรา First League อีกรอบก็ได้ แสดงให้เห็นว่าแชมเปี้ยนลีกไม่เหมาะกับเราอย่างยิ่งนะครับผม มา First League ดีกว่าเนาะ น่าจะเจอ bot ป่ะ bot แหละ เพราะเราแพ้มาขนาดนั้นละ <laughs> โอ้ย อุบาทว่ะเอ้ย ไม่ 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 โอ้ย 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 หรือ bot ไม่รู้ว่ะ <laughs> น่าจะ อ้อ bot ใช่ ไม่เป็นไรเว้ย แพ้มาขนาดนั้นแล้วก็จะแคร์อะไรอีก เบื่อ อยากเริ่มก่อน อยากจบเร็วๆแล้วเนี่ย จะปิดคลิปละ เซ็งมากเมื่อกี้ โอ้ย อยากตัดออกเลยอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเราไว้ในฐานความที่เข้าใจเนาะว่าถ้าเราไปลงตรงไอ้แลนด์มาร์คตรงนั้นคือเราชนะแล้วจบ <laughs> เล่นเพลิน โอ้ย แล้วเป็นบ่อยมากนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกบอกเลย เป็นบ่อยมาก บ่อยจริงๆ มา one turn kill กันดีกว่าครับ one turn ไหม หมุนโบราไม่ออกคง one turn ให้หรอก ชึบ โอเค อย่างน้อยจี้ double สูตรก็ไม่ทรยศเรา ชึบ โอเค skill ดีอยู่ มา ออกปะ ห่วยแตก ไอ้บ้าเอ้ย มา ชึบ โอเค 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 มาจบแล้วเนี่ย ง่ายๆเลย ต่อให้ไม่เจอบอร์ดมันก็ไอ้นี่ มันก็ชนะได้ จบ ก็มาครับผม ก็มาสรุปกันเนาะ ก่อนจากกันไปก็ชนะไปเยอะอยู่เนาะ นับตานั้นด้วย เพราะว่าตานั้นเราโดนผีเข้าสิงอะเนาะ จริงๆเราแบบ วี่ไม่ได้จะเลือกตรงนั้นหรอก ก็ ถ้าให้ผมแนะนำนะ สำหรับ meta ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับ First League มากกว่า Champion League เนาะ ถ้าเป็น Champion League อะเนาะ ถ้ามันไม่มีอีเวนต์อะไรก็เล่นตัวปกติไปเนาะ แต่ถ้า First League อยากเล่นแบบเกมไวจบไวแบบมันมีภารกิจแบบให้เล่นเยอะๆหลายตาแบบเป็นร้อยเป็นพันตาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วอยากแบบอยากได้จบไวๆอย่างเงี้ยก็แนะนำอยู่เนาะ ซิริอุสครับผม แต่สำหรับใครไม่มีซิริอุสก็มีตัวทางเลือกเนาะ ก็เป็นพิวเป็นฮิลดาหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้เนาะ เป็นบลอสซัมก็ได้ พวกตัวที่แบบสร้างไวๆอะไรแบบเนี้ยได้อยู่ คาเมนก็ได้เนาะ แต่คาเมนอ่ะต้องเล่นแบบถอดคอร์ส อันนี้ลองมาแล้วนะ คือเล่นกับคอร์สมันจะแบบเสกจี้แบบบล็อกกระเซ็นน้ำกระเซ็นไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องเล่นแบบถอดคอร์สนะ สำหรับคาเมนก็ เล่นยากอยู่อะ แต่ถ้าโดยรวมแล้วง่ายสุดก็จะเป็นซิริอุส พิวกับฮิลดาเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย